ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ขอบสนามTOP10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 แข้งพรีเมียร์ลีกฟอร์มโคตรพังประจำปี 2020 ถึง 2021 อาจมีขยับที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูแลชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 อาดามาตราโอเล่จากวูฟแฮมตันปีที่แล้วนี่กลายเป็นนักเตะที่อยู่ในเรดาร์การเสริมทัพของทีมใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลตลอดจนกับแมนยูซึ่งนอกจากพี่แกจะมี body สรีระที่บึกบึนกำยำนะครับพี่แกยังเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงอย่างมากเรียกว่าเบียดปะทะก็ลำบากไหนจะวิ่งเร็วอีกต่างหากนับเป็นอีกหนึ่งฝันร้ายของแนวรับคู่แข่งหากได้เจอเรื่องของผลงานเมื่อปีที่แล้วก็เด็ดดวงไม่เบาครับซัดไป6ประตูกับ9แอสซิสต์แต่ดูเหมือนว่าผลงานในปีนี้แม่งไม่ได้ปังเหมือนปีที่แล้วเพราะว่าในเกมพรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้นะครับผมอาดามาตราโอเล่เพิ่งยิงไปเพียงเม็ดเดียวทำไปเพียงแค่1แอสซิสต์เท่านั้นและแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับประตูที่ต้นสังกัดวูฟแฮมตันยิงได้เลยในปีนี้อะโทอาพับอันดับที่ 9 เซอร์คิโอ อาเกโรจากเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นี่เป็นอีกหนึ่งหัวหอกยอดดาวยิงระดับ world class อย่างเซอร์คิโอพี่บ่าวกุนอาเกโรปกติทุกปีนะครับพี่บ่าวเป็นผู้เล่นที่อยู่ในกลุ่มลุ้นดาวซันโวมีค่าเฉลี่ยการถล่มสกอร์แตะหลัก 20-30 เม็ดต่อปีแต่ทว่าซีซั่นนี้สิ่งที่ทำให้เขาต้องเจอกับปีที่ล้มเหลวเจอปีแห่งความผิดหวังนั่นคือปัญหาอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าเป็นวิญญาณตามติดอินซิเดียสเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บซ้ำเจ็บเล่าเจ็บแม่งอยู่นั่นน่ะหายเจ็บพอกลับมาลงสนามได้แป๊บๆก็เจ็บอีกมิหนำซ้ำนะครับมันยังส่งผลต่อฟอร์มการเล่นด้วยซีซั่นที่ผ่านมาพี่บ่าวเอลกุนเพิ่งจะกดได้เม็ดเดียวจากการลงเล่นใน 9 เกมในพรีเมียร์ลีกนับเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในอาชีพค้าแข้งส่วนเรื่องของอนาคตตอนนี้ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามว่าพี่แกจะไปที่ไหนต่อเพราะตอนนี้มีการ confirm เข้ามาแล้วแน่นอนว่าจบปีนี้พี่บ่าวไปจากแมนซิตี้ 100% อันดับที่ 8 ดอนนี่ ฟานเดอร์เบกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะระดับ wonderkid ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคอบอลทั่วโลกกับโปรไฟล์ที่ถูกเขียนขึ้นมาดีสมัยอยู่กับอาแจ็คต้องบอกเลยว่านักเตะแบบดอนนี่ฟานเดอร์เบกถือว่าเป็นสเปคที่หลายๆทีมกำลังตามหาเพราะว่านี่คือมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีทักษะที่ดีเยี่ยมความครบเครื่องสมบูรณ์แบบหลักๆจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วโดยอาศัยเซนส์บอลและการผ่านบอลที่เป็นจุดเด่นไหนจะมีสถิติการสร้างสรรค์เกมและการยิงประตูที่ดีมากๆใครๆก็คิดว่าไอเด็กคนนี้โตขึ้นไปต้องไปได้สวยแน่ในอาชีพค้าแข้งแต่ทว่าการตัดสินใจมาค้าแข้งที่แมนยูดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่โคตรผิดเพราะจนถึงตอนนี้นะครับผมสถานะของดอนนี่ฟานเดเบกก็เป็นได้เพียงแค่อะไหล่สำรองเท่านั้นขนาดเกมล่าสุดกับกรานาดาที่ตุนสกอร์ไว้ก่อนแล้ว2เม็ดพี่แกยังได้นั่งสำรองจัดว่าเป็นดีลที่ซื้อมาแล้วรู้สึกเสียดายมากๆเลย อันดับที่ 7 เมสันกรีนวูดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากไม่สามารถปิดดีลจาดอนซานโชจากดอร์ทมุนด์ได้ตามที่หวังเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว มันก็ไม่ทำให้แฟนๆเรดเดวิลรู้สึกกังวลเท่าไหร่ เพราะว่าเรามีเมสันกรีนวูดค่อนข้างจะตอบโจทย์ใช้ได้ แถมยังมีสถิติการซัลโวที่แจ่มแมวแวววับที่ 17 ประตู จัดว่าเป็นสถิติที่ไม่ธรรมดาชายามิชัยสำหรับเด็กอายุเพียง 18-19 แต่ทว่าไปไปมามาแม่งเอ้ยโซชา น่าจะกลับมานั่งทบทวนและชั่งใจในเรื่องการเสริมทัพในตำแหน่งนี้ เพราะว่าปีนี้ไอ้หนูเมสันกรีนวูดนะครับกลับยิงประตูได้จุ๋มจิ๋มเหลือเกินนับว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ฟอร์มพังมากๆในปีนี้เมื่อเทียบจากความคาดหวังแต่ในทางกลับกันอายุของไอ้หมอนี่นะครับก็ถือว่ายังน้อยมีสิทธิ์พัฒนาได้อีกเยอะ อันดับที่ 6 ติโมแวร์เนอร์จากเชลซีนี่เป็นอีกหนึ่งการเซ็นสัญญาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆ เพราะวันนี้เป็นนักเตะที่เป็นระดับตัวท็อปของวงการฟุตบอลเยอรมันในยุคนี้ มีทักษะเหลือรายรอบด้านแถมยังมีสถิติการพังประตูที่ปังสุดๆ 20-30 ประตูต่อปีต้องมี การย้ายมาค้าแข้งในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์แน่นอนว่าติโมแวร์เนอร์ได้ชื่อว่าเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆทั้งในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดตลอดจนมาในยุคของโทมัสทูเคิลเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับทีมเยอะมีโอกาสหาจังหวะง้างตีนยิงบ่อยที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของลีกแต่เรื่องความเด็ดขาดและความมั่นใจดูเหมือนว่ามันจะยังเป็นปัญหาอยู่เพราะตอนนี้แม้จะได้ลงสนามทุกนัดมีโอกาสซัดโคตรบ่อยแต่ทว่าติโมแวร์เนอร์เพิ่งยิงได้เพียงแค่ 5 เม็ดเท่านั้นจากการลงสนาม 29 เกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ อันดับที่ 5 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จากลิเวอร์พูลการที่จะได้ชื่อว่าเป็นแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของอังกฤษไม่ใช่สิ่งที่โดนอวยเกินความเป็นจริงสำหรับน้องเทรนต์นะครับทว่าจากศักยภาพการเติมเกมบุกและทิศทางบอลยามออกจากเท้าที่แม่นยำตลอดจนเรื่องของสถิติที่มันฟ้องอยู่แล้วมากมายว่าเขาเป็นกองหลังที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดและทำแอสซิสต์ได้เยอะที่สุดตลอดช่วง 2 ปีที่ผ่านมาแต่ทว่าในซีซั่นนี้นะครับก็ต้องยอมรับกันตามตรงว่ามาตรฐานของน้องเทรนต์ drop ลงไปแบบน่าใจหายเล่นแบบขาดความมั่นใจส่วนการทำแอสซิสต์นะครับที่เคยจัดรับ10 ครั้งสบายๆก็หายไปเกือบหมดเลยดังนั้นนะครับมันจึงไม่แปลกใจที่พี่แกจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เล่นงานตลอดจนการหลุดโผจากก๊วนทีมชาติอังกฤษในบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกที่ผ่านมาแม้ว่าไม่กี่นัดที่ผ่านมาเทรนต์จะดีขึ้นแล้วแต่เทียบกับมาตรฐานที่เขาสร้างไว้ในปีที่แล้วมันทำให้ปีนี้เขาดูพังต่างจากปีที่แล้วเหลือเกินเลยล่ะครับอันดับที่ 4 โรเบโต ฟิมิโนจากลิเวอร์พูลนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ชื่อของโรเบโต ฟิมิโนถูกนำไปพูดถึงในแง่ลบกับเรื่องของฟอร์มการเล่นเมื่อวัดกับอีกแนวรุกคนอื่นๆอย่างซาร่า มาเน่และโชต้านอกจากปีนี้ฟิมิโนจะยิงได้น้อยกว่าปีก่อนแล้วพี่แกยังมีสถิติการสร้างสรรค์เกมและการทำแอสซิสต์ได้น้อยกว่าเดิมด้วยตัวเลข 6 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จริงอยู่นะครับที่ฟิมิโนยังได้โอกาสลงเป็นตัวจริงสำหรับลิเวอร์พูลแบบต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกแต่คุณรู้หรือไม่ว่าพี่แกนั้นตนเปลี่ยนตัวออกเกินครึ่งของเกมที่ลงซึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับว่านี่ไม่ใช่สัญญาณที่ดีเท่าไหร่ของผู้เล่นที่ได้ชื่อว่าเป็นคนสำคัญของทีมณวันนี้ อันดับที่ 3 อองโตนี่ มาซิยาวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน้องหมากมาซิยาวโดนเสียงวิจารณ์หนาหูเหมือนกันกับผลงานในปีนี้พร้อมกับโดนตั้งข้อสงสัยว่าพี่แกเหมาะสมที่สุดแล้วหรือกับการเป็นผู้เล่นกองหน้าเบอร์ 9 ของแมนยูการยิงไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้นจากการเสนอหน้าลงสนาม 22 เกมในพรีเมียร์ลีกมันถือว่าเป็นตัวเลขที่ผิดฟอร์มมากๆถ้าเทียบกับปีก่อนที่ยิงไปมากมายถึง 17 เม็ดซึ่งตอนนี้นะครับมันก็มีข่าวหลุดออกมาเยอะว่าโซชาอาจจะเรียกลงทุนเสริมกองหน้าฝีตีนดีๆสักคนมาแก้ไขปัญหาณเวลานี้เพื่อสร้างโอกาสการลุ้นความสำเร็จอย่างเต็มตัวและเป็นการลดระยะห่างจากทีมคู่อริร่วมเมืองอย่างแมนซิตี้แถมล่าสุดนะครับแม่งดวงแตกต้องพักทั้งซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากอาการบาดเจ็บตอกย้ำซีซั่นสุดพังไปแบบโคตรเจ็บปวดจริงๆอันดับที่ 2 ไคฮาแวร์ตซ์จากเชลซีตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาไอ้หนูไคฮาแวร์ตซ์ได้รับคำชื่นชมมาเยอะมากว่านี่คือเด็กที่โคตรเก่งและจะเป็นอนาคตที่ดีของวงการฟุตบอลนี่เป็นเด็กที่มีความสารพัดประโยชน์มีพรสวรรค์รอบด้านและปรับบทบาทได้อย่างหลากหลายจะเป็นปีกก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ดีจะยืนเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ก็ไม่ใช่ปัญหาเอาเป็นว่าไม่ว่าจะยืนตรงไหนในสนามไอ้หมอนี่มีส่วนร่วมกับทีมได้หมดทั้งหมดเอาง่ายๆครับปีที่แล้วอยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพี่แกมีส่วนร่วมมากถึง 27 ประตูจากการลงเล่น 45 นัดแบ่งเป็นยิง 18 แอสซิสต์ 9แน่นอนว่าในปีนี้นะครับผมการย้ายไปหาความท้าทายใหม่กับเชลซีเจ้าไคฮาแวร์ตซ์ก็โดนตั้งความคาดหวังเอาไว้เพราะมาด้วยค่าตัวโคตรแพงระยับระดับ 70 ล้านปอนด์แต่ทว่าไคฮาแวร์ตซ์กลับกลายเป็นสัญลักษณ์การเซ็นสัญญายอดแย่ประจำซีซั่นนี้เพราะจนถึงตอนนี้นะครับพี่แกก็ยังปรับตัวกับชีวิตและสไตล์บอลอังกฤษไม่ค่อยจะได้และแน่นอนว่าการกดไปเพียง 2 ประตูจาก 23 เกมในพรีเมียร์ลีกที่ซื้อมาราคา 70 ล้านมองมุมไหนมันก็ยังน่าผิดหวังสำหรับภาพรวมอยู่ดีแหละครับอันดับที่ 1 ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองจากอาร์เซนอล โอบาเมยองได้รับการยกย่องว่าเป็นสไตรเกอร์ที่ก้าวสู่ระดับการเป็น world class ระดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยกับค่าเฉลี่ยการระเบิดสกอร์ที่ยอดเยี่ยมแต่หลัก 30 ประตูต่อซีซั่นนี่คือคนที่ลุ้นล่ารางวัลดาวซัลโวบุนเดสลีกาเยอรมันกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาแล้วตอนย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับเรื่องของฟอร์มการผลิตสกอร์ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมแต่ทว่าปีนี้ดูเหมือนจะออกทะเลออกมหาสมุทรเยอะไปหน่อยหลังซัดไปแค่ 9 ประตูเท่านั้นจากการลงเล่น 24 นัดในพรีเมียร์ลีกมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่ดูแปลกสำหรับกองหน้าทั่วๆไปแต่ทว่าถ้ามันคือโอบาเมยองคนที่มีลุ้นรางวัลดาวซัลโวยิง 30 ประตูทุกปีการใส่สกอร์ได้แค่นี้แค่ 9 ประตูก็ดูว่าผิดหูผิดตาไปเยอะมากและมันคงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ตอนนี้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเรื่องฟอร์มการเล่นของเขาที่ตกลงไปแล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครบ้างฟอร์มพังที่สุดในปีนี้เอาชื่อมาให้เรารู้ทีนะครับและนี่คือขอบสนาม TOP10 หากดูและชอบใจโปรดกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม